แล้ววันนี้ก่อนปิดท้ายข่าวในวันนี้ค่ะ เราเรามีรายการพิเศษเกี่ยวกับงาน สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้านะคะ ซึ่งเราจะมาพบกับนายกเทศมนตรีคุณสุชาดาพรรณราค่ะ รายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปติดตามรับชมค่ะ และช่วงนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมงาน สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้านะคะ วันนี้เราก็มาพูดคุยกับคุณสุชาดาพรรณรานายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลกค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแม่งานสำคัญนะคะ ที่มาร่วมจัดกิจกรรมงาน สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมจนถึงวันที่ หก เมษายนค่ะ หอการค้าจังหวัดนราธิวาสร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่นะคะ ได้จัดงาน สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ วันที่ สอง เมษายนเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง มาสอบถามจากคุณสุชาดาพรรณรานายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลกของเราค่ะ
ค่ะเราก็เริ่มงานตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะหกโมงนะคะหกโมงเช้าเราก็จะเจอกันที่บริเวณศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะนะคะที่จะร่วมเดินเทิดพระเกียรตินะคะ ปีนี้เราได้มีการรวมพลังประชาชนนะคะเราเน้นว่ารวมพลังประชาชนมาด้วยความจงรักภักดีนะคะ
ค่ะ
มากันเพื่อจะเดินเทิดพระเกียรติเราก็มีกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าคือมีงานการแสดงของชมรมแอโรบิกนะคะการออกกำลังกายการแสดงของชมรมไทเก๊กแล้วก็มีการตรวจสุขภาพด้วยค่ะแล้วก็เราก็จะเดินร่วมกันนะคะตั้งแต่ช่วง
ค่ะ
หกโมงเช้าค่ะ
เส้นทางการเดินของเราจะเริ่มต้นที่ไหนแล้วก็สิ้นสุดยังไงคะ
ที่ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะแล้วก็กลับมาที่เจ้าแม่เจ้าแม่โต๊ะโมะเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตลอดสองข้างทางสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ก็สามารถที่จะเดินมาร่วมกันได้นะคะ ในช่วงของเส้นทางที่มีขบวนเดินผ่านนะคะ เพราะว่านี่ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมหลักของงาน สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้าที่ทางหอการค้าจังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนราชการต่างๆ ก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวสุไหงโกลกของเรา เพราะว่าต้องบอกว่างาน สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้าเนี่ยอำเภอสุไหงโกลกถือว่าเป็นพื้นที่แรกๆเลยที่ริเริ่มในการจัดงานนะคะ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันด้วยนะคะ นอกจากการเดินเทิดพระเกียรติแล้วกิจกรรมที่หลากหลายทีเดียวสำหรับงาน สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้าในวันสำคัญก็คือวันที่ สอง เมษายนนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากเดินเทิดพระเกียรติแล้วจะมีกิจกรรมอื่นๆยังไงบ้างคะ
เราก็จะมีการรับบริจาคโลหิตนะคะที่โรงเรียนสุไหงโกลกนะคะ
ค่ะ
ประมาณแปดโมงครึ่งนะคะจนถึงประมาณเที่ยง แล้วเราก็ต่อด้วยช่วงเย็นประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็จะมีการทอดพระป่ามหากุศลนะคะ ที่บริเวณ อเนกประสงค์ตรงสวนสนามเปตองค่ะ ตรงลานกีฬา ลานสนามกีฬามหาราชนะคะ
ค่ะ
แล้วต่อมาด้วยจุดเทียนชัยแต่พระพรนะคะ ที่สนามกีฬามหาราชค่ะ
ค่ะก็แจกแจงไปทีละกิจกรรมก็แล้วกันนะคะสำหรับการบริจาครับบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรตินะคะอันนี้ต้องเน้นย้ำเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเลือดในคลังเลือดเนี่ย หายไปมากนะคะเนื่องจากว่าเรื่องของการเจ็บป่วยของพี่น้องประชาชนเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เลือดต้องการมากแต่ในเรื่องของการรับบริจาคเนี่ยมีอยู่น้อยมากนะคะอยากที่จะเน้นย้ำเชิญชวนเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ปีนี้ทางท่านนายกเหล่ากาชาดก็ได้หารือกันมานะคะ ว่าอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนมาบริจาคโลหิตให้มากนะคะ ก็เรียกว่าอำเภอโกลกปีนี้บริจาคหลายรุ่นนะคะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ทางอำเภอก็จัดมานะคะ แล้วก็ปีนี้พรุ่งนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนนะคะว่า ถ้าคิดว่าท่านมีสุขภาพที่มีความเตรียมพร้อมอยากจะให้ร่วมใจกันมาบริจาคโลหิตนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าก็ได้เป็นการ เรื่องสุขภาพเราก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแล้วก็ไม่ได้ผิดหลักศาสนานี่ย้ำนะคะเพราะว่าเป็นการการันตีจากจุฬาราชมนตรีแล้วว่าการบริจาคโลหิตนี่เราถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับงานการออกรับบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะคะก็ เจ้าภาพหลักก็คือ สโมสรไลออนสุไหงโกลกและสโมสรไลออนสตรีสุไหงโกลกเหล่ากาชาดของอำเภอสุไหงโกลกและโรงพยาบาลสุไหงโกลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นย้ำกันได้เรื่องของความปลอดภัยนะคะสำหรับพี่ผู้ที่จะมาร่วมบริจาคโลหิตแล้วก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ตรวจสุขภาพของท่านเองด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็ขอเรียนเชิญกันด้วยสำหรับงานนี้อ่ะอีกหนึ่งงานก็คือเรื่องของงานทอดพระป่ามหากุศลค่ะที่ผ่านมาท่านนายกได้ไปร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างไรบ้างสำหรับการตอบรับของพี่น้องประชาชนกับกิจกรรมนี้ค่ะ
ก็เป็นของชมรมลูกเสือชาวบ้านนะคะ ก็น้อมใจกันนะคะ ได้จัดกันมาทุกปีแล้วก็โดยการนิมนต์นะคะพระสงฆ์นะคะมาจากทุกพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็ตามตาม พระชนมายุนะคะของสมเด็จนะคะ
ค่ะ
ปีนี้ก็ห้ารอบนะคะ ก็หกสิบรูปนะคะ ที่จะ นิมนต์มาให้กับพี่น้องประชาชนได้มาทอดพระป่ากันนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ หาไม่ค่อยจะได้ในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นก็ที่ว่าอยากจะให้เชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมพิธีศาสนากันช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ค่ะในส่วนของงานทอดพระป่ามหากุศลนะคะจัดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์สนามกีฬามหาราชเรื่องของรายได้ที่มีการจัดทอดพระป่าแน่นอนว่าจะมีเรื่องของตัวเงินนะคะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารายได้นะคะจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นการร่วมถวายความจงรักภักดีแด่องค์สมเด็จพระเทพซึ่งเป็นมิ่งขวัญของพี่น้องประชาชนชาวสุไหงโกลกของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ กับ ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีสำคัญเพราะเพิ่งทราบมาว่าสำหรับการจัดจุดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล ปีนี้อำเภอสุไหงโกลกของเราจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวเพื่อที่จะฉลองในโอกาสมหามงคลครบรอบ ห้ารอบ หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการเพิ่มเติมบางส่วนขึ้นมานะคะ ที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมกันค่ะ
ปีนี้เราได้รับการประสานจากจังหวัดนะคะมา วันนี้เองนะคะว่าทางจังหวัดจะนำหัวหน้าส่วนราชการ
ค่ะ
ทุกส่วนมาลงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกเรานะคะมาร่วมงานกับชาวสุไหงโกลกของเรานะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ถือเป็นปียิ่งใหญ่นะคะก็เลยเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะคะจะมีการ วางพานพุ่มเงินทองด้วยนะคะก็ถือโอกาสที่จะแจ้งหัวหน้าส่วนราชการกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าทุกๆปีเราไม่ได้มีการวางพานพุ่มเงินทองนะคะ ก็เลยอาจจะ ประชาชนบางบางส่วนยังไม่ทราบนะคะก็ถือว่า เชิญชวนให้มาวางพานพุ่มกันนะคะ
ค่ะ
ใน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 ตามหน่วยงานของท่านราชการหรือกับภาคประชาชน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เราคิดว่าเราจะต้องเตรียม การต้อนรับนะคะจากจังหวัดนราธิวาสที่ว่าเขาให้ท่านให้เกียรติเรานะคะ
ค่ะ
หัวหน้าส่วนมาหมดเลยนะคะมาเท่าที่ทราบมาประมาณ ห้าสิบคณะนะคะที่จะมาลงพื้นที่ของเราเอง ก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวสุโขลกนะคะร่วมกันที่จะมาแสดงความจงรักภักดีนะคะต่อสถาบันของเรานะคะเป็น เป็นที่เคารพนะคะของพี่น้องประชาชนในประเทศไทยเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
มากันเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ค่ะแต่ถ้าเกิดท่านมีเวลาก็มาร่วมทอดพระป่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ น.แล้วก็ต่อไปจนถึง
ค่ะ
พิธีการเลยค่ะ
ค่ะปีนี้เหตุผลในเรื่องของการเปลี่ยนสถานที่ปกติแล้วเนี่ยเราจัดที่ลานอเนกประสงค์สนามกีฬามหาราชปีนี้มาจัดที่สนามกีฬามหาราชเลยเหตุผลคืออะไรคะ
เรามาจัดตรงกับใกล้ๆกับงานอาหารจานเด็ดแล้วก็เรามีกิจกรรม จำหน่ายสินค้าราคาถูกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมี เวทีกลางการแสดงอยู่แล้วเราก็อยากจะให้จัดงานให้สมพระเกียรตินะคะเรามองว่าสนามกีฬาฟุตบอลสนามมหาราชเนี่ยเป็นสถานที่มีความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ได้ไปเตรียมการเอาไว้แต่เนิ่นๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเลยต้องมีการเปลี่ยนสถานที่ค่ะ
ค่ะนะคะก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงด้วยเพราะว่า อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นว่าเราเองเนี่ยเริ่มในการจัดงานนะคะเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีดีทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีทีเดียวนะคะที่เราจะได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะแล้วท่านนายกเองนะคะเนื่องในวันสองเมษายนรวมใจน้อมเกล้าเนี่ยอยากที่จะทำความดีหรือว่าทำอะไรเพื่อที่จะตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านบ้างคะ
ในส่วนตัวแล้วกันนะคะก็ตั้งใจทำความดีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเราอยากจะให้ เยาวชนของเราเด็กของเราเนี่ยนะได้ รักสถาบันนะคะเพราะมองว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องศาสนาหรือว่าเรื่องสถาบันเนี่ย ห่างเหินไปกับเด็กรุ่นใหม่เยอะนะคะแล้วก็อยากอยากกระตุ้นนะคะแล้วให้เด็กเราได้ ได้รักสถาบันเรานะคะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตรงนี้แหละก็คิดว่ามันคำพูดสามคำพูดเนี่ยมันกินใจเรานะคะมันก็คงจะจะฝากให้เยาวชนได้มาร่วมงานนะคะเราก็จะได้เห็นถึงพลังความรักของประชาชนที่มีรักต่อสถาบันขนาดไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงท้ายอยากให้เน้นย้ำเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้ากันเลยค่ะ
พรุ่งนี้นะคะหกโมงเช้าก็ เชิญชวนนะคะคนในครอบครัวของท่านนะคะ ช่วงเช้าแต่งกายสุภาพก็ได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่เสื้อสีม่วงอย่างนี้ก็ได้นะคะมาด้วยความจงรักภักดีค่ะมากันเยอะๆนะคะเราก็มาเดินกัน
ค่ะ
มาพบปะพลังประชาชนที่เขามีความรักต่อสถาบันนะคะแล้วก็มาร่วมร่วมกันบริจาคโลหิตทำบุญการกุศลนะคะ
ค่ะ
แผ่บารมีให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ร่วมกันที่จะมาทอดผ้าป่ามากุศลกันแล้วก็มาจุดเทียนชัยนะคะ ถือว่าเป็นเป็นวันสิริมงคลเป็นวันที่ เราอยากจะให้คนไทย ได้ ได้ปฏิบัติตัวนะได้ให้ความรัก แล้วก็ช่วยกันนะคะมาแสดงพลัง รักประเทศชาติให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนเน้นย้ำกันค่ะ เพราะว่าหอการค้าจังหวัดนราธิวาสร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่นะคะ ทั้งที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก เทศบาลเมืองสุไหงโกลก แล้วก็หน่วยงานราชการภาครัฐภาคเอกชนทุกหมู่เหล่าเลยนะคะ ที่มีการจัดงานต่อเนื่องกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นมา แล้วก็จะสิ้นสุดวันที่ หก เมษายนนี้นะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวนให้ทุกท่านได้ไปร่วมในทุกๆกิจกรรมค่ะ วันนี้ขอบพระคุณท่านนายกค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ